ว่าด้วยผู้มีอริยธรรม คำว่าผู้ฉลาดทั้งหลายในคำว่าผู้ฉลาดทั้งหลายเรียกภิกษุนั้นว่าผู้มีอริยธรรม อธิบายว่าผู้ฉลาดในขันธ์ฉลาดในธาตุฉลาดในอายตนะ ฉลาดในอินทรีย์ฉลาดในพละ ฉลาดในโพชฌงค์ฉลาดในมรรค ฉลาดในผล ฉลาดในนิพพาน ผู้ฉลาดเหล่านั้นย่อมเรียก คือ กล่าวบอกแสดงชี้แจงอย่างนี้ว่า นี้เป็นธรรมของอริยชน นี้ไม่ใช่ธรรมของอนริยชน นี้เป็นธรรมของบัณฑิต นี้ไม่ใช่ธรรมของคนพาล นี้เป็นธรรมของสัตบุรุษ นี้มิใช่ธรรมของอสัตบุรุษ รวมความว่าผู้ฉลาดทั้งหลายเรียกภิกษุนั้นว่าผู้มีอริยธรรม คำว่าภิกษุใด ในคำว่าอันหนึ่งภิกษุใดไม่มีกิเลสเครื่องฟูในที่ไหนๆในโลกได้แก่ พระอรหันตขีณาสพ คำว่ากิเลสเครื่องฟูอธิบายว่า กิเลสเครื่องฟูเจ็ดอย่างคือ หนึ่ง กิเลสเครื่องฟูคือราคะ สอง กิเลสเครื่องฟูคือโทสะ สาม กิเลสเครื่องฟูคือโมหะ สี่ กิเลสเครื่องฟูคือมานะ ห้า กิเลสเครื่องฟูคือทิฏฐิ หก กิเลสเครื่องฟูคือกิเลส เจ็ด กิเลสเครื่องฟูคือกรรม ภิกษุใดไม่มีกิเลสเครื่องฟู คือไม่มีอยู่ไม่ปรากฏ หาไม่ได้ คือกิเลสเครื่องฟูภิกษุนั้นละได้แล้ว ตัดขาดได้แล้ว ทำให้สงบได้แล้ว ระงับได้แล้ว ทำให้เกิดขึ้นไม่ได้อีก เผาด้วยไฟคือญาณแล้ว คำว่าในที่ไหนๆได้แก่ ในที่ไหนๆคือที่ไหนๆที่ไรๆ ภายใน ภายนอก หรือ ทั้งภายในและภายนอก คำว่าในโลกได้แก่ ในอบายโลก มนุษยโลก เทวโลก ขันธโลก ธาตุโลก อายตนะโลก รวมความว่า อันหนึ่ง ภิกษุใดไม่มีกิเลสเครื่องฟูในที่ไหนๆในโลก ด้วยเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า ส่วนภิกษุ ผู้สงบดับกิเลสแล้ว ไม่โอ้อวดในศีลทั้งหลายว่า เราเป็นดังนี้ อันหนึ่ง ภิกษุใดไม่มีกิเลสเครื่องฟูในที่ไหนๆ ในโลก ผู้ฉลาดทั้งหลายเรียกภิกษุนั้นว่า ผู้มีอริยธรรม สิบเก้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า เจ้าลัทธิใด มีธรรมที่กำหนดไว้ อันปัจจัยปรุงแต่งเชิดชูไว้ แต่ไม่ขาวสะอาด เจ้าลัทธินั้นเห็นอานิสงส์ใดในตน อาศัยอานิสงส์นั้น และสันติที่กำเริบซึ่งอาศัยกันเกิดขึ้น คำว่าเจ้าลัทธิใด มีธรรมที่กำหนดไว้อันเป็นปัจจัยปรุงแต่ง อธิบายว่า คำว่ากำหนดได้แก่การกำหนดสองอย่าง คือหนึ่ง การกำหนดด้วยอำนาจตัณหา สอง การกำหนดด้วยอำนาจทิฏฐิ นี้ชื่อว่าการกำหนดด้วยอำนาจตัณหา นี้ชื่อว่าการกำหนดด้วยอำนาจทิฏฐิ คำว่าอันปัจจัยปรุงแต่งได้แก่ อันปัจจัยปรุงแต่งคือปรุงแต่งขึ้น ปรุงแต่งเฉพาะ ตั้งไว้ดีแล้ว รวมความว่า อันปัจจัยปรุงแต่งอีกในหนึ่ง ท่านทั้งหลาย ไม่เที่ยง อันเป็นปัจจัยปรุงแต่ง อาศัยกันเกิดขึ้น มีความสิ้นไปเป็นธรรมดา มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา มีความคลายไปเป็นธรรมดา มีความดับไปเป็นธรรมดา รวมความว่าอันปัจจัยปรุงแต่ง คำว่าเจ้าลัทธิใดได้แก่ เจ้าลัทธิผู้เป็นเจ้าของทิฏฐิ ทิฏฐิหกสิบสองตรัสเรียกธรรม รวมความว่า เจ้าลัทธิใด มีธรรมที่กำหนดไว้ อันเป็นปัจจัยปรุงแต่ง